เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งถูกคนรักทรยศเธอคิดว่าการเริ่มต้นใหม่กับชายที่ทรงอำนาจคือทางรอด แต่เธอไม่รู้เลยว่าคนที่เธอหนีมาเขายังไม่จากไปไหน และสิ่งที่รอเธออยู่คือความจริงที่ไม่มีใครพร้อมจะรับฟัง เธอยืนอยู่หน้ากระจกในห้องทำงานหรูของซีอีโอ แสงจากตึกสูงภายนอกสะท้อนเข้ามาทำให้เธอเห็นเงาของตัวเองชัดเจน มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเข้ามา กลิ่นน้ำหอมผู้ชายเข้มข้นลอยอบอวลในอากาศ หัวใจของเธอเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะความกลัว เขาเดินเข้ามาใกล้จ้องเธอด้วยสายตาที่มั่นคงและเย็นเฉียบ ตอนนี้คุณคือคนของผมเท่านั้นเขาพูดเสียงเรียบแต่แฝงด้วยอำนาจ เธอหลับตาชั่วขณะความทรงจำเก่าแล่นเข้ามาในหัว ภาพแฟนเก่าที่ทรยศยังคงชัดเจน คืนฝนตกวันนั้นเขายืนกอดผู้หญิงอีกคน ใต้แสงไฟหน้าร้านที่เธอเพิ่งจะเดินไปถึง ความเจ็บนั้นยังอยู่แต่กลับแปรเปลี่ยนเป็นความแข็งแกร่ง ตอนนี้เธอยืนอยู่ในที่ที่เขาไม่อาจเอื้อมถึง เสียงโทรศัพท์สั่นขึ้นบนโต๊ะไม้เงาวับ ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้เธอหยุดนิ่ง เป็นชื่อของเขาคนที่เคยทิ้งเธอไป มือของเธอค้างอยู่กลางอากาศ ดวงตาเริ่มสั่นไหวเล็กน้อย ซีอีโอเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก อย่าบอกนะว่าเขายังกล้าโทรมาเสียงเขาต่ำและเย็น เธอกลืนน้ำลายช้าๆลมหายใจของเธอหนักขึ้น แสงไฟในห้องกระพริบวูบหนึ่งเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงโทรศัพท์ยังดังต่อเนื่อง ทุกครั้งที่สั่นความทรงจำก็ยิ่งแทงลึกลงในใจเธอ เธอค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ ปลายนิ้วสัมผัสหน้าจอเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก ทันใดนั้นเสียงของเขา ดังขึ้นจากด้านหลังเธออีกครั้งอย่ารับสาย เสียงของซีอีโอดังชัดเย็นเยียบจนขนลุก เธอชะงักปลายนิ้วยังค้างอยู่เหนือหน้าจอ แสงจากไฟในห้องสะท้อนบนใบหน้าเขาทำให้ดวงตาดูเหมือนเปลวไฟ เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว กลิ่นควันบุหรี่อ่อนๆผสมกับน้ำหอมราคาแพงทำให้ห้องเต็มไปด้วยแรงกดดัน เธอรู้สึกเหมือนอากาศเริ่มบางลง เสียงโทรศัพท์หยุดลงในที่สุด แต่ความเงียบกลับดังยิ่งกว่าเสียงใดๆ เธอค่อยๆวางโทรศัพท์ลง แต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะหลุดจากจอเสียงข้อความเตือนก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอเหลือบมองเห็นเพียงประโยคสั้นๆที่สะกิดหัวใจให้เต้นแรง ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม มือของเธอสั่น ดวงตาเริ่มพร่าน้ำตาคลอเบ้าแต่ริมฝีปากกลับยกยิ้มจางๆ เกียวมองเธอเขาเห็นทุกอย่าง รอยช้ำในแววตาความสั่นไหวเล็กน้อยในลมหายใจ เขาเดินอ้อมมาด้านหลัง มือของเขาวางลงบนไหล่เธอเบาๆแต่แน่นพอจะเตือนว่าเขาคือคนที่ควบคุมทุกอย่างตอนนี้ เธอเลือกได้เพียงครั้งเดียวเขาพูดช้าๆจะหันกลับไปหาคนที่ทำร้ายหรือจะยืนข้างคนที่ไม่มีวันปล่อยมือ เธอหลับตาเสียงหัวใจเต้นดังก้องในหู ภาพในอดีตซ้อนทับกับปัจจุบัน ฝนเริ่มตกนอกหน้าต่างอีกครั้ง เม็ดฝนกระทบกระจกเหมือนเสียงของความทรงจำที่ไม่ยอมจาง เธอค่อยๆหันหน้ามองเขา ดวงตาเปียกชื้นแต่แน่วแน่ ขณะเดียวกันโทรศัพท์ก็สั่นอีกครั้ง คราวนี้ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ชื่อผู้ส่งไม่ใช่แค่แฟนเก่าอีกต่อไปแต่เป็นชื่อที่เธอไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นอีกเลยในชีวิตมือของเธอเย็นเฉียบ สายตาจ้องชื่อบนหน้าจอที่ทำให้ลมหายใจสะดุด ชื่อที่ขึ้นมาคือชื่อของคนที่เธอเคยคิดว่าตายไปแล้ว แสงจากหน้าจอสะท้อนในดวงตาเธอทำให้เห็นความหวาดกลัวแวบหนึ่ง ซีโอเอื้อมมือมาช้าๆเขาหยิบโทรศัพท์ออกจากมือเธอโดยไม่พูดสักคำ แววตาเขาคมกริบและนิ่งผิดปกติ ใครเสียงของเขาเรียบแต่กดดันเหมือนเหล็กร้อนบนผิว เธอกลืนน้ำลายพยายามพูดแต่เสียงแทบไม่ออก เขาเขาไม่ควรอยู่เขา ก่อนที่เธอจะพูดจบเสียงข้อความใหม่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นภาพถ่าย ภาพของเธอถูกถ่ายจากหน้าต่างตึกฝั่งตรงข้าม เลือดในกายเธอเย็นวาบ เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว นี่มันตอนนี้ ซีโอหันมามองหน้าต่าง แสงแฟลชวูบหนึ่งแวบผ่านในเงามืดของตึกตรงข้าม เขาขยับตัวอย่างรวดเร็วดึงเธอเข้ามาในอ้อมแขน เสียงกระจกแตกดังขึ้นพร้อมกับลมแรงพัดเข้ามา กลิ่นฝนผสมกลิ่นดินเปียกลอยเข้ามาในห้อง ม่านปลิวไหวราวกับจะหนีจากบางสิ่งที่กำลังเข้ามาใกล้ มีคนเฝ้ามองเธออยู่เขากระซิบเบาๆข้างหู เสียงของเขาต่ำจนแทบกลืนไปกับเสียงฝน เธอเงยหน้าขึ้นมองแววตาของเขาและในแวบนั้น เธอรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ความรักหรือการแก้แค้นอีกต่อไปเสียงลมหายใจของเธอถี่ขึ้น หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เธอมองผ่านกระจกที่แตกร้าวเห็นเพียงเงามืดเคลื่อนไหวในตึกฝั่งตรงข้าม ซีโอขยับตัวไปที่โต๊ะทำงาน เขากดปุ่มลับใต้ลิ้นชักเสียงคลิกเบาๆดังขึ้น ประตูเหล็กเล็กๆปรากฏขึ้นหลังตู้หนังสือ ไปอยู่ในนั้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่เปิดช่องให้เธอปฏิเสธ เธอชะงัก แต่ในดวงตาของเขามีทั้งความห่วงและความโกรธซ่อนอยู่ เธอก้าวเข้าไปอย่างช้าๆภายในห้องมืดสนิท มีเพียงแสงสลัวจากช่องระบายอากาศเล็กๆเธอได้ยินเสียงรองเท้าหนังของเขาเดินกลับไปทางหน้าต่าง ทุกฝีเท้าเหมือนจังหวะหัวใจที่เร่งขึ้นเรื่อยๆเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ตามด้วยเสียงกระจกแตกกระจาย เธอเผลอกรีดร้องแต่รีบปิดปากไว้ กลิ่นดินปืนแผ่วเข้ามาในช่องลม เธอกำมือแน่นจนรู้สึกถึงเล็บจิกเข้าเนื้อ ความเงียบเข้าครอบงำห้องทั้งห้อง ไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้น มันไม่ใช่ของเขา เสียงนั้นช้าหนักและลากยาวบนพื้นหินอ่อน เธอแนบหูเข้ากับประตูเหล็ก ได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายแข็งตัว เสียงนั้นคือเสียงของเขา แฟนเก่าของเธอคนที่เธอคิดว่าอยู่ไกลเกินกว่าจะกลับมาได้อีก เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากอีกฝั่งของห้อง ช้าลึกและเต็มไปด้วยความเย็นชา เธอจำเสียงนั้นได้ทันทีแม้จะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกใช่ไหม เสียงนั้นพูดพลางเดินไปบนเศษกระจกที่แตกกระจาย เสียงกรอบแกรบสะท้อนในห้องเหมือนเสียงของอดีตที่ไม่ยอมจาง เธอพยายามกลั้นหายใจ ทุกกล้ามเนื้อในร่างกายตึงเครียด เงาของเขาปรากฏขึ้นบนผนังฝั่งตรงข้ามสูงละลายไปกับเงาไฟนอกตึก เธอหนีไปได้ไกลจริงๆเขาพูดต่อ น้ำเสียงเหมือนคนชื่นชมแต่เต็มไปด้วยพิษร้าย จนได้คนใหม่มาคอยปกป้องซีอีโอผู้ยิ่งใหญ่ เธอได้ยินเสียงก้าวเท้าอีกคู่ เป็นเสียงของเขาโซ เสียงนั้นมั่นคงเย็นและเต็มไปด้วยอำนาจ ถ้าเข้ามาอีกก้าวเดียวนายจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่ทุกคำเหมือนคมมีด มีช่วงเวลาสั้นๆที่ทุกอย่างเงียบ ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่หนึ่งนัดแต่สอง กลิ่นดินปืนหนาแน่นในอากาศ เธอได้ยินเสียงของบางสิ่งล้มลงกับพื้น ร่างของเธอสั่นสะท้าน มือเย็นเฉียบจนแทบไม่รู้สึกถึงเลือดที่ไหลอยู่ใต้ผิว เธอพยายามผลักประตูเหล็กแต่บานนั้นไม่ขยับ เธอเคาะเบาๆ คุณอยู่ไหม เสียงเธอสั่นจนแทบไม่เป็นคำ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านช่องกระจกแตกและเสียงฝนที่เริ่มแรงขึ้น แต่แล้ว เสียงฝีเท้าอีกคู่ก็ดังขึ้นช้าๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนเธอได้ยินเสียงหายใจจากอีกฝั่งของประตูเหล็กเสียงหายใจนั้นหนักและสั้น ราวกับคนที่เพิ่งผ่านการต่อสู้ เธอแนบหูเข้ากับประตูอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของมันชัดเจนในความมืด มือของใครบางคนวางลงบนบานเหล็ก เสียงโลหะเสียดกันเบาๆทำให้เธอสะดุ้ง เปิดประตูสิ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นช้าๆ แต่เสียงนั้นไม่แน่ชัดว่าเป็นของใคร เธอกลืนน้ำลาย เสียงนั้นเหมือนของเขาซีโอ แต่บางอย่างในน้ำเสียงฟังดูแปลกเย็นชาเกินไป คุณใช่ไหม เธอถามเสียงสั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงหายใจใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเสียงกุญแจก็หมุนช้าๆในกลอนเหล็ก ประตูเปิดออกพร้อมกับแสงสลัวลอดเข้ามา เธอยกมือบังตาก่อนจะค่อยๆมองผ่านช่องแสงนั้น และสิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้า มีเลือดเปื้อนเต็มเสื้อเชิ้ตสีขาว มือข้างหนึ่งถือปืนส่วนอีกข้างกำโทรศัพท์ของเธอแน่น แววตาของเขามืดลึกจนมองไม่เห็นความอบอุ่นที่เคยมี เธอซ่อนอะไรจากฉันงั้นเหรอ เสียงของเขาต่ำและเย็นเหมือนน้ำแข็ง เขายื่นโทรศัพท์มาให้ เธอเห็นหน้าจอสว่างขึ้น บนจอมีข้อความใหม่ ข้อความจากชื่อเดียวกันกับเมื่อครู่ ชื่อที่เธอคิดว่าตายไปแล้ว ฉันเห็นเขาแล้วเขาไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าเป็น เลือดในกายเธอเย็นวาบ เธอมองหน้าเขาคนที่เธอเคยไว้ใจหมดหัวใจ และในแวบนั้นเธอเริ่มไม่แน่ใจอีกต่อไปว่า ใครกันแน่คือคนที่ทรยศตัวจริง ห้องทั้งห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงฝนที่กระทบกระจกและเสียงหายใจของเธอที่สั่นเครือ เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาคมกริบจ้องลึกเข้าไปในเธอ แววตาที่ครั้งหนึ่งเคยอบอุ่นบัดนี้กลับเย็นเยียบและเต็มไปด้วยเงาแห่งความสงสัย เธอจะอธิบายไหม เสียงของเขาเรียบแต่ทุกคำมีแรงกดดันเหมือนคมมีดจ่ออยู่ที่คอ เธอสั่นสะท้าน พยายามพูดแต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ ฉัน ฉันไม่รู้ว่าเขายังอยู่ เขาก้าวเข้าใกล้ช้าๆ ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงฝีเท้าของเงามืดที่กำลังกลืนแสง เขายกโทรศัพท์ขึ้นให้เธอดูอีกครั้ง บนหน้าจอคือภาพถ่ายใหม่ ภาพที่ถ่ายจากมุมสูง ภาพของเธอและเขา ในห้องนี้เพียงไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ มีใครอยู่ที่นี่นอกจากเราได้ยังไง เขาถามเสียงแผ่ว เธอหันมองรอบตัว เงาของทั้งคู่สะท้อนในกระจกแตกร้าวบนผนัง และในเงานั้นมีเงาที่สาม เธอถอยหลังไปชนโต๊ะทำงาน มือเธอสั่นจนแทบถืออะไรไม่อยู่ คุณเห็นไหม เธอกระซิบ เขาหันขวับไปมองทิศเดียวกัน เงานั้นขยับอีกครั้ง เร็วและเบา เสียงบางอย่างตกกระทบพื้น เป็นเศษกระจกหรือบางทีอาจเป็นเสียงของบางสิ่งที่กำลังคลานอยู่ในความมืด แสงไฟในห้องกระพริบวูบหนึ่ง และในชั่วขณะนั้นเธอเห็นบางอย่างสะท้อนในกระจก บางอย่างที่มีดวงตาและมันกำลังจ้องมาที่เธอเธอแข็งค้างอยู่ตรงนั้น ร่างกายไม่ตอบสนอง ดวงตาเบิกกว้างมองผ่านเงาในกระจกที่ยังสั่นไหวจากแสงไฟ เสียงบางอย่างข่วนเบาๆที่ผนังด้านหลัง เหมือนเล็บหรือโลหะลากผ่านพื้นหินเย็นๆ เจียวก้าวมาข้างหน้า เขาเอื้อมมือไปหยิบปืนอีกครั้ง อยู่ข้างหลังฉัน เขาพูดเบาๆ น้ำเสียงมั่นคงแต่สายตาเต็มไปด้วยความระแวดระวัง เธอพยักหน้า ขณะถอยไปชิดมุมห้อง กลิ่นควันดินปืนจางๆยังคงลอยอยู่ในอากาศ ผสมกับกลิ่นฝนและเหล็กเก่าจากหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ เสียงข่วนหยุดลง ความเงียบเข้ามาแทน แต่เธอรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ที่นั่นในเงามืด ทันใดนั้นไฟทั้งห้องดับวูบ เหลือเพียงแสงจากเมืองที่ลอดเข้ามาผ่านกระจกแตก เธอได้ยินเสียงลมหายใจแปลกๆดังอยู่ใกล้ๆ ไม่ใช่ของเขา เสียงนั้นต่ำแหบและไม่เป็นจังหวะของมนุษย์ มือเธอสั่นสะท้าน ปลายนิ้วเย็นเฉียบจนแทบไม่มีเลือดไหล เกียวยกปืนขึ้นช้าๆปลายกระบอกเล็งไปทางเงาที่เคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมห้อง เงานั้นยืดยาวบนพื้น ขยับเหมือนควันดำที่มีชีวิต และจากกลางความมืด ปรากฏร่างของใครบางคน คนที่เธอเคยรัก คนที่เธอเชื่อว่าตายไปแล้ว แต่ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอ ใบหน้าเปื้อนเลือด และรอยยิ้มของเขาเยือกเย็นกว่าความตาย เสียงฝนข้างนอกดังชัดขึ้น หยดน้ำไหลเป็นสายลงบนกระจกแตกที่สั่นไหวตามแรงลม เธอมองเขาร่างที่ควรหายไปตลอดกาล แต่ตอนนี้กลับยืนอยู่ตรงหน้าในความมืด ผิวของเขาซีดจนแทบขาว เส้นผมเปียกแนบหน้าผาก เลือดที่แห้งบนแก้มแตกลายเหมือนรอยร้าวของกระจก แววตาเขาเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความว่างเปล่าที่น่ากลัวยิ่งกว่า ซีโอก้าวขึ้นหน้า ปืนในมือมั่นคงแต่เธอเห็นนิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย นายเป็นใครกันแน่ เสียงของเขาก้องในห้องเงียบ ชายคนนั้นยกยิ้ม มุมปากแหว่งเป็นรอยลึก ฉันเป็นแค่คนที่เธอทิ้งไว้ข้างหลัง เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว แสงฟ้าแลบจากภายนอกส่องเข้ามา เผยให้เห็นแผลยาวจากอกถึงเอว และบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวของเขาเหมือนกล้ามเนื้อที่ไม่ยอมตาย เธอกรีดร้อง ซีโอยิงทันที เสียงปืนดังสะท้อนทั่วห้อง ร่างนั้นล้มลงกับพื้นแต่ไม่มีเลือด มีเพียงกลิ่นไหม้จากกระสุนที่ฝังในผิวซีด เขามองลงแล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ รอยยิ้มยังคงอยู่ เธอคิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเหรอ ไฟในห้องเริ่มกระพริบ หน้าจอโทรศัพท์ของเธอที่ตกอยู่บนพื้นเปิดขึ้นเอง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นทีละบรรทัด เป็นภาพภาพของเธอ ตั้งแต่วันที่เธอถูกทรยศจนถึงคืนนี้ ทุกภาพถูกถ่ายจากที่สูง ทุกภาพมีเงาของเขาอยู่ข้างหลังเธอเสมอเธอถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกอกออกมา ภาพบนหน้าจอเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง ใบหน้าในแต่ละภาพของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าความกลัวและการเริ่มต้นใหม่ แต่ในทุกภาพเงาของเขายืนอยู่ตรงนั้นอยู่ข้างหลังเสมอ เชียวก้มลงหยิบโทรศัพท์ขึ้น นิ้วของเขาแตะหน้าจอแต่เครื่องกลับสั่นแรง ราวกับมีใครอีกคนกำลังควบคุมมันจากที่ไกล แสงจากหน้าจอส่องขึ้นบนใบหน้าเขา แสงนั้นทำให้สีผิวของเขาดูซีดลงทีละน้อย เขาชะงักมองเธอในความมืด บางอย่างไม่ถูกต้อง เขาพูดเบาๆ เธอถอยจนหลังชนผนัง แสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่างทำให้ทุกอย่างสว่างวาบ และในเงาเพียงเสี้ยววินาทีนั้น เธอเห็นว่าบนพื้นมีรอยเท้าเปียกน้ำมากกว่าสองคู่ เธอหันกลับอย่างช้าๆ แต่ก่อนที่เธอจะทันพูดอะไร มือเย็นเฉียบคู่หนึ่งวางลงบนไหล่เธอจากด้านหลัง กลิ่นเน่าจางๆลอยขึ้นมาตามลมหายใจ เสียงกระซิบดังอยู่ข้างหู เธอไม่ควรกลับมาที่นี่ เธอหันขวับ ร่างนั้นอยู่ใกล้จนปลายผมเปียกของเขาแตะผิวแก้มเธอ ดวงตาเขาแดงเข้มเหมือนเลือด รอยแผลเก่าที่อกเปิดออกอีกครั้งราวกับบาดแผลยังไม่ยอมปิด เกี่ยวยกปืนขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงปืนไม่ดัง ทุกอย่างเงียบ จนได้ยินเพียงเสียงฝนกับเสียงหัวใจของเธอที่เต้นถี่รัว แล้วชายคนนั้นยกมือขึ้นแตะปากเธอเบาๆ นิ้วของเขาเย็นและเหนียวเหนอะ เธอจำได้ไหมคืนที่ฉันตาย เธอสั่นทั้งร่าง สายตาจ้องเข้าไปในดวงตาแดงของเขา ความทรงจำเก่ากลับแล่นเข้ามาอย่างฉับพลัน คืนฝนตกคืนนั้น เสียงทะเลาะเสียงร้องขอให้หยุด รถที่พุ่งตกจากสะพาน และเธอ เป็นคนสุดท้ายที่เห็นเขาก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท ไม่ฉันไม่ได้ตั้งใจ เสียงเธอสั่นพร่า มันเป็นอุบัติเหตุ ชายคนนั้นยิ้มช้าช้า รอยยิ้มที่ทำให้เลือดในกายเย็นลง อุบัติเหตุ เขาเอียงศีรษะเล็กน้อย แล้วทำไมฉันถึงยังได้ยินเสียงเธอร้องไห้ทุกคืน เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว เธอถอยหนีแต่แผ่นหลังชนเข้ากับผนัง ซีโอพยายามขยับเข้ามาแทรกกลางแต่แสงไฟทั้งห้องดับอีกครั้ง ทุกอย่างตกสู่ความมืด เหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักและกลิ่นคาวเลือดลอยอยู่ในอากาศ เธอรู้สึกถึงบางสิ่งเย็นเฉียบแตะที่ข้อมือ พอเธอก้มลงมองเป็นมือของเขา แต่ไม่ใช่มือมนุษย์อีกต่อไป ผิวซีดจนโปร่งแสงและเลือดดำไหลซึมออกจากปลายนิ้ว เธอพยายามดิ้นหนี แต่เขากระซิบข้างหูเบาๆ เธอสัญญาไว้ว่าจะไม่ลืมฉัน เสียงฟ้าแลบสว่างวาบทั้งห้อง แสงนั้นเผยให้เห็นร่างของเขาชัดเจน ใบหน้าแตกเป็นรอยเหมือนกระจก ใต้ผิวหนังมีบางสิ่งเคลื่อนไหวเหมือนเงาของความตายที่ยังไม่สิ้นสุด ซีโอยิงอีกครั้ง เสียงดังสนั่นสะเทือนห้อง ร่างนั้นหายวับไปกับแสงวาบ เหลือเพียงกลิ่นไหม้และควันบางๆลอยอยู่กลางอากาศ เธอทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพรากทั้งความกลัวและสับสน แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ซีโอที่ยืนอยู่ตรงหน้า มีเลือดซึมออกมาจากหูด้านขวาและแววตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขายืนนิ่งอยู่กลางห้อง สายตาไม่กระพริบมองตรงไปยังที่ว่างเบื้องหน้า ราวกับเห็นบางสิ่งที่เธอมองไม่เห็น คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เธอถามเสียงสั่น แต่เขาไม่ตอบ เพียงยกมือขึ้นช้าๆลูบข้างแก้มของเธอ มือของเขาเย็นเฉียบ เย็นเหมือนน้ำแข็ง เย็นเหมือนกับมือของชายคนนั้นเมื่อครู่ เธอสะดุ้งถอย อย่าแตะฉัน เสียงเธอสั่นสะท้านก้องในห้องที่เงียบงัน เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มบางปรากฏบนริมฝีปาก แต่ดวงตาของเขากลับเป็นสีดำสนิท เขาไม่จากไปไหน เสียงของซีโอเบาแต่แทรกด้วยเสียงอีกคนที่เธอจำได้ดี เสียงของคนรักเก่าที่ตายไปแล้ว เธอก้าวถอย หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ภาพรอบตัวเริ่มสั่นไหว เสียงกระจกแตกดังมาจากทุกทิศทาง เธอวิ่งไปที่ประตู แต่ลูกบิดเย็นเฉียบจนเหมือนติดอยู่กับมือ เมื่อเธอบิดออกห้องทั้งห้องกลับกลายเป็นเงาสะท้อน และในทุกบานกระจก เธอเห็นเขา ชายคนนั้น ยืนอยู่ข้างหลังเธอทุกมุม อย่าหนีจากฉันอีก เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกับแสงไฟสว่างวาบ กระจกทุกบานแตกพร้อมกัน เศษแก้วปลิวว่อนกลางอากาศราวกับพายุ เธอหลับตาร้องกรีดสุดเสียง และเมื่อทุกอย่างสงบลง เธออยู่ในอ้อมแขนของซีโออีกครั้ง แต่เลือดไหลอาบมือของเขา และแววตานั้นเป็นของใครบางคนที่เธอเคยรักจนแทบตาย เธอพยายามผลักเขาออก แต่ยิ่งดิ้นเขาก็ยิ่งกอดแน่น กลิ่นเลือดคละคลุ้งปะปนกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพง ทุกอย่างรอบตัวเธอหมุนวน เหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบเข้ามาในอก คุณไม่ใช่เขา เธอพึมพำเบาๆ น้ำตาไหลริน คุณไม่ใช่คนที่ฉันรัก ชายคนนั้นยกมือขึ้นลูบผมเธอเบาๆ แต่ในเงามืดของห้อง เธอเห็นใบหน้าของเขาเริ่มบิดเบี้ยว เปลี่ยนไปทีละน้อย ผิวหนังเริ่มแยกออกเป็นรอยเส้นดำ ใต้รอยนั้นมีเงาเคลื่อนไหวเหมือนบางสิ่งกำลังตื่นขึ้น เสียงหัวเราะเบาๆดังจากในอกของเขา ฉันบอกแล้วว่าเขาไม่จากไปไหน เสียงทุ้มต่ำซ้อนทับกันสองชั้น เสียงของซีโยและเสียงของแฟนเก่าที่ตายไปแล้ว เธอถอยหลัง แต่ขาแทบไม่มีแรง ไฟในห้องกระพริบถี่ เงาทุกเงาบนผนังเริ่มขยับเหมือนมีชีวิตของมันเอง ภาพสะท้อนในกระจกบานใหญ่ข้างหลัง เผยให้เห็นร่างของเธอในอ้อมแขนของใครบางคน แต่ในภาพนั้นเธอกลับเป็นคนยิ้ม รอยยิ้มเยือกเย็นที่เธอจำไม่ได้ว่าเคยมี เธอกรีดร้อง เสียงสะท้อนกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะ ดังสะท้อนวนซ้ำไปทั่วทั้งห้อง ชายตรงหน้าโน้มตัวลงกระซิบข้างหูเธออีกครั้ง เธอเป็นของฉันแล้ว และในวินาทีนั้นเอง แสงไฟทั้งหมดดับลง เหลือเพียงเงาดำที่เคลื่อนไหว และเสียงหัวใจเต้นของเธอที่เริ่มเบาลงทุกที ในความมืดนั้นเธอไม่รู้ว่าตัวเองยืนอยู่ที่ไหน ราวกับพื้นห้องหายไปเหลือเพียงอากาศหนาวเย็นที่ห่อหุ้มร่าง เสียงหัวใจของเธอเบาลงเรื่อยๆ แต่เสียงของเขาเสียงที่ทั้งคุ้นและน่าหวาดกลัวยังดังใกล้ข้างหู ไม่ต้องกลัว เขากระซิบ เธอจะไม่อยู่คนเดียวอีกต่อไป ลมหายใจเย็นเฉียบของเขาแตะที่ต้นคอ ผิวเธอสั่นสะท้าน เธอยกมือขึ้นสัมผัสแต่สิ่งที่รู้สึกคือผิวที่เปียกและเหนียว เมื่อเธอมองลงมือของเธอเปื้อนเลือด เธอสะดุ้งถอย แต่ทันทีที่เธอก้าวถอยหลัง ปลายนิ้วสัมผัสเข้ากับผนังที่เย็นเฉียบ และผนังนั้นกลับเต้นเบาๆเหมือนมีชีพจร เธอหายใจแรง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัว ดังจากทุกทิศเหมือนกำแพงทั้งห้องกำลังหัวเราะเยาะเธอ แล้วแสงจางๆก็เริ่มกลับมา จากด้านบนแสงไฟสีแดงกระพริบเป็นจังหวะ เผยให้เห็นว่าเธอยืนอยู่ในห้องที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บนพื้นเต็มไปด้วยเศษกระจกและรอยเลือดที่ลากยาวไปจนสุดมุมห้อง รูปภาพบนผนังทั้งหมดเปลี่ยนไป จากรูปของเธอกับซีอีโอกลายเป็นรูปของเธอกับแฟนเก่า ในทุกภาพเธอยิ้ม แต่ดวงตาของเธอในภาพกลับมืดว่างเปล่าเหมือนหลุมลึก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงกระซิบแต่เป็นเสียงพูดชัดเจน เธอจำไม่ได้เหรอใครกันแน่ที่ฆ่าฉัน เธอหันขวับ และตรงนั้นในแสงไฟสีแดงที่กระพริบ ชายคนนั้นยืนอยู่ มือของเขายกขึ้นช้าๆ ในมือถือรูปถ่ายเก่าใบหนึ่ง รูปถ่ายที่ทำให้ทุกความจริงเริ่มชัดเจนขึ้นในหัวเธอรูปถ่ายในมือของเขาเก่าจนขอบไหม้ สีซีดจางแต่ภาพชัดเจนเกินทน ในภาพนั้นเธอกับเขาอยู่ด้วยกัน ริมฝีปากทั้งคู่เปื้อนเลือด และเบื้องหลังพวกเขามีร่างของใครอีกคนล้มอยู่ในเงามืด เธอเบิกตากว้าง มือสั่นจนแทบถืออะไรไม่อยู่ ไม่นะมันไม่จริง ชายคนนั้นยกภาพขึ้นให้เห็นใกล้กว่าเดิม รอยยิ้มบนใบหน้าเขาเยือกเย็นจนแทบไม่เป็นมนุษย์ เธอลืมมันไปได้ยังไงคืนนั้นเราทำมันด้วยกัน เสียงของเขาแผ่วลงแต่กลับชัดเจนในหัวของเธอ เธอเริ่มมองเห็นภาพซ้อนเสียงฝนตกคืนนั้นเสียงตะโกนเสียงกระจกแตก ภาพเธอในชุดเปื้อนเลือด และมือของเธอที่จับไว้แน่นกับมีดที่ยังร้อนจากเลือด เธอกรีดร้อง เสียงก้องสะท้อนไปทั่วห้อง แต่เขาเพียงหัวเราะเบาๆ เขาแค่เป็นคนขวางทางเราเธอจำไม่ได้เหรอว่าเราทำไปเพราะรัก เธอส่ายหน้าแรงๆไม่ฉันไม่ได้ทำ น้ำตาไหลพราก แต่ภาพในหัวกลับชัดเจนขึ้นทุกวินาที เธอเห็นตัวเองผลักใครบางคน เห็นร่างตกจากสะพาน ได้ยินเสียงกระแทกน้ำ และเสียงหัวเราะของตัวเองที่ตอนนั้นฟังดูเหมือนเสียงของคนแปลกหน้า ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ ปลายนิ้วเย็นแตะคางเธอให้เงยขึ้น เธอไม่ได้หนีจากฉันหรอกที่รัก เสียงเขาเปลี่ยนเป็นเสียงของซีอีโอที่เธอเคยไว้ใจ เธอกำลังหนีจากสิ่งที่เธอทำเอง แสงไฟในห้องดับอีกครั้ง และครั้งนี้เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองช้าลงเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงกระซิบสุดท้ายจากในความมืด ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอต้องจำให้หมดทุกอย่างแล้ว ไฟในห้องค่อยๆกลับมาสว่างขึ้นทีละดวง ละอองฝนจากหน้าต่างเปิดกว้างพัดเข้ามา กลิ่นเลือดกลิ่นดินเปียกและกลิ่นน้ำหอมเจือจางคละคลุ้งไปทั่ว เธอยืนอยู่กลางห้อง มือยังถือรูปถ่ายเก่าไว้แน่น น้ำตาไหลโดยที่ไม่รู้ว่ามาจากความกลัวหรือจากความจริงที่เพิ่งยอมรับ ชายคนนั้นไม่ว่าจะเป็นใครในตอนนี้มองเธอด้วยสายตาอ่อนลง ในดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความมืดมีเพียงความเศร้าเหลืออยู่ ตอนนั้นฉันไม่ได้โกรธเธอเลย เขาพูดเบาๆ แต่เธอลืมฉันเหมือนลืมส่วนหนึ่งของตัวเอง เสียงของเขาเริ่มเบาลง ร่างของเขาค่อยๆจางลงในละอองแสง เหมือนควันที่ถูกลมหอบออกไป เธอยกมือขึ้นเหมือนอยากจะคว้าไว้ แต่สิ่งที่สัมผัสได้มีเพียงอากาศอุ่นๆ ราวกับใครบางคนกำลังลูบหลังมือเธอเบาๆเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าฉันต้องอยู่คนเดียว เธอกระซิบ ขอให้เป็นเพราะฉันได้ชดใช้แล้วจริงๆ ร่างเธอทรุดลงกับพื้น แสงเช้าสาดเข้ามาจากนอกหน้าต่าง เสียงไซเรนของรถตำรวจแว่วมาไกลๆ ประตูห้องเปิดออก มีเจ้าหน้าที่วิ่งเข้ามา แสงไฟฉายกวาดไปทั่ว แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นคือหญิงสาวคนหนึ่งในชุดขาว นั่งนิ่งอยู่กลางห้องที่เต็มไปด้วยเศษกระจก บนพื้นมีเพียงรูปถ่ายเก่าใบเดียว ใบหน้าของเธอยิ้มอย่างสงบ ไม่มีร่างของชายคนไหนอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านห้อง ราวกับกระซิบถ้อยคำสุดท้ายในอากาศ บางครั้งความทรงจำคือสิ่งที่ไม่มีใครหนีได้ แสงอาทิตย์เช้าส่องกระทบรูปถ่าย ภาพในนั้นยังคงเป็นเธอกับเขา ยิ้มอยู่ในวันที่ทั้งคู่ยังไม่รู้จักคำว่าทรยศและเสียใจอีกเลย